เปิดดวงลัคนาราศีมิถุน เป็นเดือนที่ได้ดาวราชาโชค3ดวงจึงรวย3เด้งเฮงถึง3ต่อ ลูกบริวารเดินทางออนไลน์คนรักหุ้นส่วนงานก็พาร่ำรวย สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ครับเป็นคิวของชาวลัคนาราศีเมถุนครับประจำเดือนมิถุนายนนะครับโอ้โหต้องบอกข่าวดีเลยนะครับอยากให้ชาวมิถุนนี่มาฟังกันเยอะๆได้เลยนะครับก็จะเป็นเดือนที่ได้ดาวราชาโชคพร้อมกันถึง3ดวงเลยนะครับโดยเฉพาะดาวพฤหัสนี่ราชาโชคแต่วันที่19ครับ เมษายนที่ผ่านมาและดาวศุกร์ก็ราชาโชคตั้งแต่31พฤษภาคมนี้แล้วนะครับและพอวันที่15มิถุนาครับดาวอาทิตย์อีก1ดวงก็เป็นราชาโชคทับชาวมิถุนเนี่ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะดี3เด้งเฮง3ต่ออย่างแน่นอนครับตรงนี้ และอาจารย์ก็ยังจะดูให้ครบทั้ง7เรื่องนี้เลยนะครับแบบละเอียดเลยนะครับไปฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนครับมีปัญหาบอกทางแก้ก็จะได้รอดกันก่อนนะครับ ก็เริ่มที่ตัวเรากันก่อนเลยนะครับชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยดาวพุธเป็นดาวประจำตัวครับ ก็ต้องบอกครับว่าช่วงที่ผ่านมาก็ดีอยู่นะครับพอไปอยู่ในเรือนลาภะแต่ไปเจอพระราหูไง ก็เลยจะมีปัญหาอุปสรรคติดขัดอยู่บ้างเหนื่อยหน่อยกว่าจะได้นะครับแต่พอวันที่2มิถุนาไปแล้วครับดาวพุธย้ายเห็นไหมพุธอันธพาลวิวาทราหูอันนี้ไม่เจอแล้วนะครับเพราะย้ายออกไปแล้วนะครับพุธย้ายเข้าสู่เรือนวินาศนะครับร่วมดาวมฤตยูเราก็จะมีความคิดความอ่านแปลกใหม่คิดนอกกรอบนะครับแล้วก็เน้นอยู่เบื้องหลังก็ดังได้นะเห็นไหมเพราะว่าอะไรดาวพุธ ไปอยู่บ้านดาวศุกร์ไงครับเป็นบ้านคู่มิตรและดาวศุกร์ไปไหนดาวศุกร์ไปลอยอยู่ในเรือนการเงินได้ราชาโชคด้วยซ้ำไปแสดงว่าตนุวินาศวินาศกระดุมพระเห็นไหมเพราะนั้นอยู่เบื้องหลังก็ได้ดีได้แต่ก็เบื้องหลังไม่นานนะครับเพราะดาวพุธเดินไวมากวันที่18มิถุนาย้ายราศีทับลัคนาเราได้เกษตราธิบดีและได้องค์เกณฑ์อีกเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่า ดาวเดินไวจากนี้ไปนะครับ2มิถุนาทำอะไรชาวมิถุนต้องรวดเร็วฉับไวห้ามโลเลห้ามลังเลเดี๋ยวจะเสียงานเสียการใหญ่นะครับถ้าทำไวก็จะได้เปรียบแล้ว2พอวันที่18มิถุนาอีกดาวพุธเป็นเกษตราธิบดีก็แปลว่ามั่นคงหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองสื่อสารเจรจา ดีได้หมดทุกอย่างนะครับสุขภาพร่างกายหายป่วยหายเจ็บแข็งแรงนะครับโอ้โหเรียกว่าหรือจะทำอะไรเบิ้ลๆได้ทำไปเลยนะครับในช่วง18มิถุนาไปแล้วนะครับเรียกว่าดาวประจำตัวอยู่ในมุมที่โดดเด่นมากเลยนะครับตรงนี้ถ้าจะมีอะไรก็แค่ อาทิตย์2อาทิตย์แรกเท่านั้น2ถึง18เนี่ย ถ้ามีอะไรบางครั้งยังจะต้องพลิกแพลงแก้ปัญหาอยู่เบื้องหลังบ้างอะไรบ้างออนไลน์เยอะๆหน่อยแต่พอวันที่18ไปแล้วเนี่ยเฉิดฉายให้เต็มที่ครับมั่นใจได้เลยว่าเราจะต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ นี่คือตัวเราครับโดดเด่นมาแล้วนะครับ ต่อไปในเรื่องการเงินอันนี้ก็เด่นไม่แพ้กันครับ เพราะเรามีดาวอังคารเนี่ยมารออยู่แล้วครับในเรือนการเงินดาวอังคารเนี่ยมาจากภพลาภะด้วยเห็นไหมก็นำไปซึ่งโชคลาภดาวอังคารเป็นดาวความขยันยิ่งขยันก็ยิ่งรวยแต่การขยันเราเนี่ยอังคารได้ตำแหน่งเป็นนิดนะครับมีเทคนิคเพิ่มเติมนิดหน่อยก็คือว่า ขยันแต่ไม่แข็งก้าวไม่รุนแรงไม่ไปกดดันใครอะไรแบบนี้นะครับจะทำให้เราได้เงินใช้ซอฟต์พาวเวอร์ครับยิ้มแย้มแจ่มใส service บริการเอาอกเอาใจเห็นไหมก็จะทำให้เราได้เงิน เน้นเขาเรียกว่าการมีส่วนร่วมนะครับเน้นเห็นอกเห็นใจเข้าอกเข้าใจกันเนี่ยเดี๋ยวเงินทองมาแล้วไม่ใช่ไปดุดันไปกดดันไป force เขาอย่างเงี้ยไม่ได้ตังค์นะครับบอกไว้ก่อน และที่สำคัญครับ เดี๋ยวพอดาวศุกร์มาที่31พฤษภาคมไปแล้วเห็นไหมอยู่ยาวไปถึง30มิถุนายนเลยเนี่ย ดาวศุกร์เข้าเรือนการเงินได้ตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองอ้าวโอ้โห มีอำนาจด้านการเงินแล้วครับ เงินทองเข้ารัวๆเห็นไหมก็ทำไปดาวศุกร์เป็นดาวอาหารของกินความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมอะไรแนวๆนี้ก็ได้หรือยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีแล้วดาวศุกร์อยู่ร่วมกับดาวอังคารเข้าเกณฑ์อีกครับ ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาเห็นไหมไม่เน้นใช้กำลังไม่เน้นใช้ความรุนแรงใช้เน้นปากหวานดิ ก็รับเอาก็รับเงินรับทองเป็นดาวคู่มิตรก็แสดงว่าจะมีคู่มิตรมีมิตรสหายมาช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์นี่ก็ทำให้เราได้เงินหมดเลยเห็นไหมได้ยิ่งกลางเดือนไปแล้วอีกมีดาวอาทิตย์ได้ราชาโชคทับตัวโอ้โหบอกเลย3โชคก็ได้3เด้งไงเฮง3ต่อเงินทองก็เข้ากันสนุกสนานแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมด้วยนะครับถ้าพื้นดวงเดิมดาวพุธดาวอาทิตย์ดาวอังคารดาวศุกร์เด่นดาวพฤหัสเด่นนะโอ้โหบอกเลยได้เยอะนะครับตรงนี้เพราะนี่เป็นดาวจรนะครับ และดาวศุกร์มาจากภพ ปุตตะก็ลูกหลานบริวารพารวยเห็นไหมที่ผมบอกอันนี้ได้หมดการงานดาวพฤหัสอยู่ในเรือนลาภะนาระอุดมเกณฑ์นี่ก็งานพารวยพาได้เงินเห็นไหมเพราะฉะนั้นหลายอย่างครับที่จะทำให้เราโดดเด่นหรือในช่วงวันที่15มิถุนาไปแล้วครับ ดาวอาทิตย์ทับตัวเราใช่ไหมครับมีเกณฑ์เดินทางไกลเดินทางไปพบคนใหญ่ๆโตๆระดับ CEO ระดับผู้บริหารไปเลย ดาวที่มาจากเรือนสหัชชะสหัชชะแปลว่าพบปะพูดคุยเจรจาติดต่อออนไลน์โอ้โหและราชาโชคทับตัวเทคนิคก็คืออะไรต้องแต่งตัวให้ดูดีดูสะอาดดูสว่างดูไบรท์ดูมีสง่าราศีนะครับ ไม่ใช่เซอร์เซอร์ซอมซ่อออกไปอันนี้ไม่ได้นะครับ บอกเลยถ้าแต่งกายดีมีชัยไปกว่าครึ่งมี first impression เห็นไหมอันนี้ได้หมดเลยนะครับตรงนี้ เพราะนั้นให้รู้ไว้ว่าเป็นเดือนที่จะมีดาวไปลอยในเรือนการเงินเนี่ยมากกว่า2ดวงเพราะฉะนั้นเนี่ย แปลว่ายิ่งขยันยิ่งทำมากได้มากนะครับตรงนี้ลุยเลยครับมีเกณฑ์จะร่ำรวยแล้วเดี๋ยวพอเข้า กรกฎาเนี่ยจะเริ่มลดลงแล้วนะเพราะว่า ดาวอังคารก็ย้าย30เห็นไหมดาวศุกร์ก็ย้าย30มีแต่ดาวพุธเข้าไปแล้วดาวพุธก็อยู่แค่แป๊บเดียวเห็นไหมเพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่จะร่ำรวยที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับรีบทำครับจะได้เฮงๆปังๆนะเพราะเราฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนครับ ได้จากความรู้ความสามารถลูกบริวารอะไรหลายอย่างทำไปเลยครับเหมือนทำอะไรก็ได้ตังค์คนดวงขึ้นก็จะเป็นอย่างนี้ครับ โชคลาภล่ะเป็นอย่างไรกันบ้างแน่นอนครับโชคลาภเป็นดาวอังคารอังคารยังลอยในเรือนการเงินอยู่ถึง30มิถุนายนนะอันนั้นจะเบาลงแล้วเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายเหมือนกันที่จะมีโชคมีลาภนะครับโชคลาภเนี่ยดาวราชาโชคเพียบซื้อกับผู้ชายไว้ก่อนครับผู้ชายจะพารวยนี่ก็ได้นะครับหรือเลขที่เกี่ยวกับลูกเพราะลูก ก็คือดาวศุกร์ไงเห็นไหมดาวโชคลาภไปทำมุมกับดาวศุกร์ ลูกบอกเลขแล้วถูกอายุของลูกก็ได้นะครับหรือบริวาร หมายถึงลูกน้องบอกลูกน้องขยันตั้งใจทำมาหากินแล้วรวยอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือไปถึงในเรื่องของการงานถ้าใครไม่มีลูกนะเป็นเน้นเรื่องงานเลยเพราะงานอยู่ในเรือนลาภะแปลว่า เสี่ยงโชค เลขประจำตัวพนักงานเราเลขที่ออฟฟิศเราเลขที่ออฟฟิศลูกค้าที่เราคุยนี่แหละจะออกนะครับไปซื้อกับผู้ชายอันนี้มีมุมที่จะถูกแต่ก็ต้องเผื่อกลับไว้บ้างนะเพราะดาวโชคลาภเป็นนิดมักจะออกหกผันพลิกผันเช่น3663อะไรแบบเนี้ย6กระดกเป็น9 3 9 9 3นี่คือตัวอย่างของการเล่นการเสี่ยงโชคนะครับแต่ถ้ามองในมุมที่ หมายถึงโชคลาภที่แบบว่าหยิบจับทำอะไรก็สำเร็จเนี่ยโอ้โหอันนี้จะสำเร็จมากมายหลายประการแล้วง่ายขึ้นมากกว่าเดือนพฤษภาที่ผ่านมาเพราะเดือนพฤษภาดาวตัวเองดาวพุธยังไปเจอพระราหูคู่ศัตรูนะครับแต่เดือนนี้ดูแล้วมีแต่คู่มิตรทั้งนั้นเลยอาทิตย์ไปเจอกับพุธก็คู่บริหารจัดการแมนเนจพฤหัสกับราหูคู่ค้าขายอังคารกับศุกร์ก็เป็นคู่มิตรกันหมดเนี่ยบอกเลยครับโชคลาภหลั่งไหลถล่มทลาย ไหลมาเทมาครับยินดีด้วยครับ การงานกันบ้างนะครับ การงานก็ดาวพฤหัสดาวพฤหัสก็ได้ราชาโชคแล้วก็เดินหน้าอยู่ร่วมกับดาวพระราหูสองคนคู่ค้าขายแปลว่าจะมีคนมาชวนทำธุรกิจนะครับแบ่งปันผลประโยชน์ทำไปเลยอันนี้อยู่ในมุมที่ดีหรือถ้าการงานมีเจรจาติดต่อกับลูกค้าที่เป็นผู้ชายก็ยิ่งโดดเด่นเพราะดวงเราได้ราชาโชคนะครับก็จะยิ่งใหญ่หรือจะไป หยิบจับทำอะไรงานใหญ่ๆโปรเจกต์ใหญ่ๆจะวิ่งเข้ามาหาเราทำแล้วก็ดีหรือตกงานก็มีเกณฑ์ได้งานแล้วครับเพราะดาวอยู่ในมุมดีๆทั้งนั้นเลย หรือใครทำธุรกิจเนี่ยโอ้โหจังหวะดีๆอย่างนี้นะควรจะเปิดตัวขยับขยายกิจการให้มั่นคงให้ยิ่งใหญ่ ทำได้หมดนะครับตรงนี้ ใช้ความรู้ก็ได้ใช้ความสวยความงามทักษะการพูดการขายเจรจาติดต่อโอ้โหเรื่องการงานได้ดูแล้ว ไม่ได้มีปัญหาเลยแต่เพียงแต่ว่าไปอยู่กับดาวราหูก็เน้นโลกออนไลน์สิครับเพราะยุคนี้มันเป็นยุคดิจิตอลแล้วอ่ะมาใครยังดักดานทำแบบออฟไลน์เนี่ยจะได้ไม่เยอะแต่ใครไปยุคปรับตัวทำผ่านโลกออนไลน์เนี่ยก็จะได้มากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้ก็จะส่งผลดีกับเรา นะเพราะนั้นรีบทำรีบลุยได้เลยนะครับ ในส่วนของครอบครัวเนี่ย แน่นอนครอบครัวเป็นดาวพุธใช่ไหมครับดาวพุธไปเป็นวินาศตั้งแต่2ถึง17เห็นไหมเพราะวันที่18เนี่ยย้ายแล้วก็แปลว่าช่วง2ถึง17ไม่ค่อยได้อยู่บ้านไม่ค่อยได้ดูแลที่บ้านเลยที่บ้านมีคนเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆเพราะไปเจอดาวมฤตยูเนี่ยก็แปลว่าโรคภัยอาเพศเพราะนั้นก็ดูแลหน่อยนะครับตั้งแต่2ถึง17แต่พอวันที่18ไปแล้วเนี่ยไม่มีปัญหาเลย นะครับหรือจะ ออกรถถอยรถเนี่ย ผมว่าไปออกรถหลังวันที่18มิถุนาเนี่ยมีสิทธิ์ได้บ้านได้รถหรือไปคุยไปเจรจาสื่อสารติดขัดอะไรกันเคลียร์กันได้อย่างลงล็อกลงตัวเพราะวันที่18เนี่ยดาวพุธดาวพุธครับจะไปเจอดาวอาทิตย์ เป็นราชาโชคล้อตั้งแต่วันที่15แล้วเห็นไหมครับ ราชาโชคก็มีโชคเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินก็ได้เห็นไหมข่าวดีครับไม่มีปัญหาเลยหรือจะกลับบ้านบ่อย ไปปาร์ตี้คุยกันมีเรื่องราวดีๆข่าวดีทั้งนั้นเพราะดวงดีครับ ความรักครับ โอ้โหความรักก็สุขสดใสขึ้นนะครับ ดาวพฤหัสเนี่ยเห็นไหมได้ราชาโชคคู่เปคู่สนับสนุนถึงได้บอกว่าคู่คนรักหุ้นส่วนเนี่ย พารวยไงก็อยู่ในเรือนลาภะ นะครับ ก็คุยกันไปดีลกันไปใครโสดก็มีเกณฑ์เจอไม่ว่าจะจากโลกออนไลน์หรือจากการเดินทางเจรจาติดต่ออะไรพวกนี้ได้หมดนะครับคนมีคู่อยู่แล้วก็สดใส นะมีความสุขโอ้โหยิ่งดาวศุกร์ดาวความรักอีกหนึ่งดวงนี่ก็เป็นราชาโชคแล้วก็อังคารกับศุกร์ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอานาทีนี้ไม่มีอะไรมัทุรสวาจาปิยวาจาปากหวานไว้ก่อนได้ทุกอย่างแฟนก็ให้ อะไรดีๆกับเรานะครับหรือแฟนได้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานก็ปันผลเงินมาให้เราโอ้โหคนเมถุนดวงดีจริงๆนะครับยินดีด้วยเลย สุดท้ายก็ลูกและบริวารก็ดาวศุกร์เห็นไหมก็เป็นเรียกว่าราชาโชคทั้งเดือนเลยโอ้โหทีนี้ก็ ลูกข่าวดีลูกสอบติดลูกผลการเรียนดีลูกเอาเงินเอาทองมาให้เราบริวารขยันขันแข็งตั้งใจทำมาหากินกระจายงานให้บริวารทำเต็มที่ได้เลยตัวเราก็โดดเด่นเห็นไหมบริวารก็เด่นเนี่ยมันเด่นทั้งเราทั้งโอ้โหอย่างนี้เรียกว่า เต็มคาราเบลครับมาเต็มเพราะนั้นก็ยินดีด้วยนะครับแหมดีแทบทุกเรื่องเลยนะครับบอกเลยนะเพราะดวงดาวก็เห็นกันอยู่ว่า ตกวินาศก็วินาศแค่10 กว่าวันโอ้โหเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรมาหยุดยั้งเราแล้วนะครับจากนี้ไปให้ทำให้เต็มที่เพราะเข้าเดือนกรกฎาคมอังคารจะไปเล็งเสาร์อันนี้คู่ศัตรูศุกร์ก็จะไปเล็งเสาร์ก็คู่ศัตรูเห็นไหมมันจะไม่เด่นเหมือนมิถุนาแล้วนะครับเพราะนั้นวางแผนชีวิตได้เลยมิถุนาจะทำอะไรทำให้เสร็จภายในเดือนมิถุนาเนี่ยคุณจะสำเร็จร่ำรวยอย่างมากครับนะก็ยินดีด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับตรงนี้ สุดท้ายเลขนำโชคก็ 46387 นะครับขอให้ชาวมิถุนทุกคนเฮงๆรวยๆครับและแน่นอนนี่คือทายแค่ดาวจรนะครับถ้าอยากดูดวงเจาะลึกอาจารย์เกตเทวาก็ต้องดูทั้งดาวเดิมและดาวจรก็ add ไลน์ @เกตเทวา65ได้เลยนะครับหรือสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับแล้วทำตามที่ไลน์บอกครับ รับประกันการันตีได้ดูภายใน 24 ชั่วโมงหลังจองมาครับ หรือใครอยากจะฟังต่อให้จบอาจารย์ก็จะมีบอกว่าดูกับอาจารย์เกตเทวาได้อะไรบ้างค่าครูเท่าไหร่ต้องทำเช่นไรแล้วยังมีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลก็เป็นภาพดวงเราเองนั่นแหละ มีบูชาติดตัวไว้ดีอย่างไรฟังตามนี้ได้เลยครับ แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ 3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ @เกรทเทวา65ครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงิน199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกตเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณ10ดวงครับบวกดาวจรอีก10ดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง 799 บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ 10 ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ @greattewa65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ @greattewa65 นะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ